อ่าตอนนี้ทีมงานของพวกเราก็ได้เดินทางมาฮอดจุดที่ว่าพวกเรากำลังจะลงแล้วนะท่านผู้ชม ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กิน ไหลมองโอ้ข้าวมองกับข้าด้วยนี่
บ่มีคนลงมาแล้วก็เอาต่ออยู่นั่นแหละ
หึ เออจะให้เอาตัวนี้อ๋อจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งป่านะท่านผู้ชม ป่าที่ ทีมงานไหลมอง โอ้ตโห มีแต่ป่าตัวใหญ่ๆ
เป็นเจ้าของยูทูบเบอร์นะ เพิ่นโบกมือทักทายแล้วท่านผู้ชม
เอิ้นว่าลาบเหลวนะท่านผู้ชมก็ลาบปลาคือเก่านั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นเมนูลาบเหลวนี่ลาบดิบเนาะท่านผู้ชมนี่ก็คือลาบดิบ อันนี้เฮาได้ เอาลงแล้วเนาะ
ว่าสื่อขึ้นไหน
กล้องมันให้โลกมันจำ
เด้อพี่น้อง
อ่าสบายดีพี่น้อง ตอนนี้เบาตุกก็อยู่ที่ บ้านหาดใหญ่เนาะ เอ่อทีมงานของพวกเราก็ เดินทางกันมาสามคน เพื่อว่าจะมา หาไหลมอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะท่านผู้ชม ก็เลยเพิ่นก็เลยเก็บเพื่อขึ้นฝั่งหมด แต่ทีมงานของพวกเราก็ จะได้ ไหลมองไปไหลมองนี่บ่ได้โดยบ่ได้ใช้เรือเราจะใช้ เป็น กระตุกเอาหรือว่าห่วงยาง เพื่อว่าจะไปลอยออกอยู่กลางคลองตกแต่ กลางคลองเข้ามาหาในหรือว่าเราตกแต่ทางนอกออกไปหา กลางคลองก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ทางหลังนั่นก็คือ ทีมงานของพวกเราเนาะ เบิร์ดสายแดน อันนี้ก็คือห่วงยางนะท่านผู้ชม ห่วงยางที่เบ้าตุ๊ก เกี่ยมมา เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศทางหน้า ก็คือทีมงานของพวกเราคือกันนะท่านผู้ชม อ่าตอนนี้ทีมงานของพวกเราก็ได้เดินทางมาฮอดจุดที่ว่าพวกเรากำลังจะลงแล้วนะท่านผู้ชม แต่ทีมงานของพวกเราก็คือเบ้าจ้อย
คือจุดเริ่มต้นที่เราจะลงมอง
กำลัง อ่าจุดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่ว่าพวกเราจะตกออกตกมอง แต่ว่าพวกเราก็ยังรอคิวอยู่เพราะว่าคิวกำลังยาวเนาะคิวมันยาว มองอันมองยังนี่เบ้าจ้อย
มองเส้นเด่นเนาะหกเส้น
โอ้ เจ็บเส้นน้ำมันทีมงานของพวกเราเนาะมาล็อกเดียวอันนี้เป็นมองหกเส้นเนาะ มองหกเส้นนะมีจักตอนที่เราเอามานี่
สองตอนเนาะตอนหนึ่งมันมองสี่เส้นครึ่งห้าเส้น
มีสองตอน โอ้ ตอนที่สอง ประมาณสี่เส้นเนาะท่านผู้ชม
ถ้าจะเบิ่งหลายตอนก็ต้องเข้า YouTube นะ
อืมอันนั้นก็คือเบิร์ดไซแดน ไซตืดเนาะแดนกระจายกับทีมงานของพวกเราเนี่ยเนาะ ก็มานำกัน ก็ทั้งหมดก็สามคนเนาะท่านผู้ชมและทีมงานของเราก็ได้กะเกียม อุปกรณ์ที่ว่าจะไปจับปลาหรือว่าหาปลาเนาะท่านผู้ชม กำลังกะเกียมอยู่ เอ่อเบ้าจ้อยเนาะกับเบ้าเบิร์ดจะเป็นคนออกออกนอกหรือว่าออกกลางคลอง อ๋อแล้วเบ้าตุ๊กสิอยู่แคมเพราะว่า
พร้อมแล้ว ตลาดนะเบาตุกเนาะ
บ่เพราะว่าเบ้าตุ๊กคาเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์เนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบ่เห็นถ้าโทรศัพท์ตกน้ำนี่โอ้ พังเลยท่านผู้ชมเลย
หลายหมื่นแล้วครับ
เนาะ เสียหายหลายล้าน
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวจักหน่อยทีมงานของเราก็จะได้ออกไป ตกมองเพื่อว่าหาปลาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมบรรยากาศไปนำกันเนาะ แต่ทางด้านนี้ก็ เป็นจุดที่ทีมงานของเราจะออกไปนี่เนาะคือทางเหนือนี่ก็เป็นจุดที่ทีมงานของเราจะไปตกมองออกไปหาพุ่นละ กลางโขงพุ่นเลยเนาะ ทีมงานของเราจะตกแต่พุ่นตกแต่ทางนอกแต่แค่ตะฝั่งนี้ท่านผู้ชมตกแต่ทางนี้ออกไปหาพุ่นละ ทางนอกพุ่นและบ่าวจ้อยกับบ่าวเบิร์ดสิเป็นคนออกไปและบ่าวตุ๊กจะอยู่ในจุดๆนี้เนาะอยู่ในแคมป์ฝั่งเพื่อจับมองหรือว่าจับข่าวมอง แล้วก็สิตกไปทางพุ่นทางนอกพุ่นที่เฮาเหลียวเห็นนั่นก็คือฝั่งไทยหรือว่าประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านเฮาคือกันเนาะ แล้วก็สิตกไหลลงมา อยู่เขตนี้ จนไปพุ่นละ จุดที่พวกเฮาลงไปก็อยู่ใต้พุ่นแหละเนาะนี่บ่อนที่ท่านผู้ชมแนมเห็นนั่นก็มี คนหลายๆเนาะโอ้มีหลายมีหลายกลุ่มมื้อนี้ที่ว่ามาก็เป็น บรร
ไหลอย่างต่ำมันห้าร้อยเมตรครับ
บรรยากาศดี อย่างอย่างต่ำเพิ่นว่าเวลาเฮาไหลเฮาไหลลงออกไปเนี่ยนะท่านผู้ชมเฮาไหลไปนี่จะประมาณห้าร้อยเมตรหลังจากนั้นเฮาจะ
ต่ำเป็นอย่างต่ำ
เป็นอย่างต่ำเนาะเออประมาณห้าร้อยเมตรแล้วเฮาจึงว่า เข้าฝั่งแม่นบ่ เออแล้วเฮาจึงจะเก็บมองเข้าเนาะแล้วเฮาหลังจากเฮาเก็บมองเก็บปลาแล้วเฮาจะไหลต่ออีกเนาะอันนี้ก็ครับเนาะที่ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไกลๆนั่นก็คือกลุ่มก้อนกำลังหรือว่า คนชาวประมง หรือว่าชาวบ้านของพวกเฮาเนี่ยเนาะกำลังขึ้นมาได้นี่เนาะทีมงานของพวกเฮาก็กำลังกะเกียมอยู่ถ้าว่าบ่จังซั่นก็ เขาเจ้าจะขึ้นมาแล้วคิวมันจะยาวเนาะพวกเฮาก็กำลังรอท่าอยู่ท่านผู้ชม ทางและทีมงานของเรากำลังย่างไปเลย เดี๋ยวพอตุกก็สิไปนำเขาเจ้าเนาะ ไปตกน้ำกันเลยมื้อนี้เนาะ ป่าน้ำก็หลายท่านผู้ชมนี่โอ้โหมีแต่ป่าน้ำ อิหยังใส่มอง ปอต ป่านี่ อ่ะ พอตุกก็กำลังย่าง ไปหาทีมงานเนาะเพื่อว่าจะออกไปตกมอง ลมแห้งนะผู้ชมเลย ก็อยาก เสียงมันก็อยากดังหน่อยนึงเนาะก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าลมมันแห้งอีหลีมื้อนี้ บรรยากาศโอ้ก็คักอยู่คักสุด ก็อยาก ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันนั่นแหละว่า บรรยากาศอยู่บ้านเบ้าตุกนี่ มี การหาอยู่หากินการดำรงชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตนี่แบบใด ในชีวิตประจำวันแต่ละมื้อ เนาะ เฮ็ดหยังเบิดอ่ะ โอ้บ่ฮู้ดอกไปไป ไปเสียเวลาเฮา
สุกหมดเลย
โอ้ชิบหายเลยนะครับโทรศัพท์ตกให้ท่านผู้ชม
เนี่ยดีๆเลยสุกเลย
ค่อยไป นั่นก็คือทีมงานของเราเนาะเอ๊ะโอ้ยตาย
นี่ท่านผู้ชมเอาแล้วน้ำแล้ว
เหยียบน้ำ บ่าวตุกเหยียบน้ำแล้ว โอ้ยลืมเอานั้นมากันสั้นตัวกันสั้นนะมาโย่เฮ้ยเย็นนั้นได้ ตกแท้แล้ว ตกแท้แล้วโอ้ย อ่าตอนนี้บ่าวตุกก็ อยู่ กลางโคงเอามาแม่เนาะท่านผู้ชมน้ำก็ประมาณเพียง เพียงเอิก หลังจากทีมงานของพวกเราได้ ตกมอง ไปแล้วเนาะก็มีทาง ทีมงานของพวกเราเนาะทางบ่าวจ้อยก็อยู่ทางนอกหมดแล้วท่านผู้ชม ทางใดละบ่าวจ้อยก็พูดเนาะที่ว่าท่านผู้ชมแนมเห็นดำๆขมิมขมิมหมดแล้วแม่นเพิ่นแล้วนะ แล้วก็มีทาง น้องทรายทางด้านนี้เนาะจับอีกข่าวมองอีกส่วนมองทางด้าน ใน แต่บ่าวตุ๊กก็เป็นผู้ถ่ายคลิปไปเนาะท่านผู้ชม ให้เพื่อว่าอยากให้ท่านผู้ชมนี่สัมผัสบรรยากาศ การหาปูหาปลาตาม ภาษาหรือว่าตาม สิว่าจังไดวะ ตามท้องถิ่น ของบ้านเฮาเนาะก็สิเฮ็ดจังซี่แหละเนาะมีการไหลมอง หาปูหาปลาหรือว่าการขวดมองใส่มองเนาะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด แต่เขาเจ้าก็ได้เอาเรือขึ้นทีมงานของพวกเฮาก็สิได้ ไหลเองเอาใช้คนไหลเลยเนาะเอากระตุกแล้วก็มีห่วงยาง
ห่วงใยนะ
ห่วงยางเนาะเพื่อว่าไหลอันนี้กระซ้ำก็เอามาใส่โทรศัพท์ก็ว่าแม่นอุปกรณ์เนาะโอ้ลำบากหลายทีมงานของเราเพื่อว่า สิได้รูปภาพบรรยากาศเนาะเพื่อว่าสิให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะท่านผู้ชม อ่า ทางทีมงานของเราผู้นึงก็พุ่นละกำลังมัด ข้าวโมงหรือว่ามัด กระตุกน้ำ กระตุกใส่เพื่อว่าบ่ให้โมงไหลที่ว่าพวกเราไหลไปนี่ให้มันจมเนาะบ่อยากให้มันจม แต่ทีมงานของเราจะก็จะไหลไปเรื่อยๆพุ่นแหละเนาะท่านผู้ชมลงไปฮอด พู้นแหละบนที่ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นทางด้านหลังบนไกลๆพุ่นแหละ โอ้ยกระซ้ำไหลท่านผู้ชม เอากระซ้ำก่อน น้ำก็ไหลแห้งเนาะ ทีมงานของเราก็สิค่อยไป อ่าก็มาลุ้นนำกันเนาะท่านผู้ชม อ่า ทีมงานวิถีลาวของพวกเรานี่สิหมานหรือบ่ ในการหาปลา หาจับปลาตาม ริมแม่น้ำโขงหรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าริมแม่น้ำโขงเนาะท่านผู้ชม เออก็เป็นวิถีชีวิตของคนสองฟากฝั่งที่อาศัยอยู่ ในริมแม่น้ำโขงเนาะท่านผู้ชม ทาง ด้านหลังที่ท่านผู้ชมแนมเห็นนั่นก็คือฝั่งไทยแต่ทางด้านนี้เนาะท่านผู้ชมทางด้านนี้ก็สิแม่น เหนือบ้านขึ้นมาเหนือบ้านเบ้าตุกขึ้นมาก็สิเป็นบ้านบ้านหยังก็บ้านผานอมแม่นบ่เออบ้านผานอมเนาะแต่ทางด้านลุ่มนี้ที่ดังคลิปที่เบ้าตุกเสนอไปในคลิปก่อนก็สิเป็น บ้านไซบุรีหรือว่าตำบลไซบุรีแต่ทางด้านลุ่มนั่นก็จะเป็นบ้านตาลเนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่าในสามบ้านนี้ หรือว่าอยู่ในเขตนี้เนาะถ้ายับขึ้นไปเหนือแถวบ้านปุ้งบ้านพงนั่นก็สิขึ้นกับอำเภอบ้านเพง เนาะก็ขึ้นกับจังหวัดนครพนมคือกันแม่นบ่ แม่นบ่เบิด
<laughs> จะตายพีจะเตี้ยเลยนะ
เออและทาง บ้านพานอมหรือว่าบ้านไซบุรี แล้วก็บ้านตาลทางเขตนี้ก็สิขึ้นกับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมคือกันเนาะท่านผู้ชมและทางด้านนี้เนาะปินมาทางด้านนี้ก็คือเป็นทางฝั่งลาวซึ่งว่าทางด้านหลังนี่ก็สิแม่น บ้านหัวหาด ยับลงไปใต้นั่นก็เป็นบ้านบ่าวตุกก็คือบ้านหันใหญ่ก็ขึ้นกับเมืองหินบูนแขวงคำม่วนคือกันเนาะท่านผู้ชม เป็นสองฝากฝั่งบ้านอ้ายเมืองน้องหรือว่าบ้านพี่เมืองน้อง ก็
โอ้จ้อย
ประชาชนสองฝั่งของนี่ก็อาศัยการหาปลา
ปลาและเรือ
เอ่อจับปลาเป็นอาหารแล้วก็ส่งเป็นสินค้าเพื่อว่าหาเลี้ยงชีพ ของประชาชนสองฝากฝั่งเนาะท่านผู้ชม อ้าวเดี๋ยว บ่าวตุกก็สิได้ไปจับข้าวมองซอยหมู่ก่อนเนาะ โอ้มองน้อยนี่ น่าสิได้กว่ามอง ใหญ่ท่านผู้ชม กวดพวกเฮาไหลมองใหญ่น่ะบ่ได้ ต้องได้อาศัยมองน้อยจากทีมงานของพวกเฮานี่เนาะ มารับชมนำกันว่าสิได้ หลายอยู่บ่ ใส่มาขี้โม้ไปก่อนบ่จังนี่
อ้าวยังบ่เห็นแล้วว่าไปแล้ว หนักบ่ล่ะบ่หนักหนัก
มึงดูมึงดู โอ้ ขาวเปื้อเลยตามอง ใส่บ่เห็นมันป่าถือนี่
ป่ากลางเต้นลงเป็นโต๊ะ
อย่าให้คือเฮามานะแม่ป่า ไอ้เนี้ยตอนเฮามากวด
เออบ่คือสิเจ้าแหล้วสิเจ้าเราบ่ได้ฮอด้ป่า
โอ โอ้ถ้าเฮากินปลาใหญ่ปลาน้อยกินบ่เป็นก้าง
ไว้นะไว้นะโอ้ไปฝันอยู่
ให้ได้เอาปดไม้ออกนะฮะ โอ้สิได้กินแต่มองน้อยแหล้วมองใหญ่สิยัน เอาบ่ได้ถ้าเฮาบ่ได้ปลาใหญ่นี่เนาะ นี่ก็ปลาน้อย โอ้ไปเลยนะ แหม ไปซ้ายนี่ <laughs> ไหลห่วงยาง โอ้บ่ได้หยุดเลย หยุด เออสำนี้ก็พอ
ไว้เต้นไว้อยู่เฮือนกันตัวบ่ใหญ่ๆหนึ่งเต้นอยู่
พอก้อยแล้วสำนี้ก็ได้
ว่าอยู่
หาอยู่เฮือนก็มี
บ่ดี กินอยู่เอา
โอ้ยซื้อสิแม่นอยู่ดอก ปวดปวดเห็นเขาได้นะจังลงมานี่เนาะ อืม อ๋อสำนี้ก็ซาสิปด พอได้กินสำนี้ก็ได้ เออรอบหน้ารอบหน้าต้องได้กว่านี้ เฮ็ดใส่เจ้าหั่นแหละ เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น แม่ป้านะ เห็นบอกเบิดนะ โอ้พอได้กินพอได้กินพี่น้อง เอาปลดปลดปลดไปนี่
รัฐบาล
ปลดแล้วสามีก็ได้ ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กิน ไหลมองโอ้ข้าวมองกับข้าด้วยนี่ พี่น้อง ปลากดก็มี ปลาอย่างก็มี นี่เนาะโอ้บ่รอแต่หากินมัน
นี่แหละ
พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง โอ้เพียงแต่ได้ลง ลงห้าก็ได้กินโลดปลา เอาลักซัก ไปลงลงไปทางลุ่ม
ทางไหน
เอ้ยบนลักซัก ลงไปเลย บนอยู่ลง ปลดปลา ปลาก่อนพี่น้องปลดปลาก่อน โอ้ นี่ปลามองอย่างนี้มองสามเนาะมันบ่
สามมาแล้ว
ปลามองสามพี่น้อง แซ่บเลยแหละ ปิ้งมันมันจวดๆเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตของคนลุ่มแม่น้ำโขง หาปูหาปลา ช่วงโควิดเนาะท่านผู้ชมไปใส่มาใส่บ่ได้ ก็เลยพากันมาหาปูหาปลานี่แหละถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมได้เห็นเด้อ ปลานี่เนาะที่บ่แห้งหลายๆ
เนาะ ป่าเฮาเนาะ ป่าเฮาไหลอีกเนาะนี่เนาะ
ทำงามๆโอ้ทีมงานของพวกเราไหลเองกับมือเลยท่านผู้ชมไม่นี่เลยปลานี่ ปลามงสามเส้น
เนาะท่านผู้ชม
สามเส้นสี่เส้น ประมาณนี้ ท่านผู้ชมเลย ช่วงโควิดบ่ได้ไปไสช่วงนี้เนาะอยู่บ้านละละก็พากันมา หามองหาปูหาปลาน้ำน้ำโขงนี่แหละกินปลาอยู่น้ำโขงนี่แหละท่านผู้ชม บรรยากาศค่อยค่ำลงแลงแต่เว้นก็ตกดินเลยเนาะ ตกก็ตกบ่เห็นเลย
ตกแล้ว
เพราะว่า
บรรยากาศของบ้านเฮา
เพราะว่า ฟ้ามืดบดนี่เนาะเลยบ่เห็นปานใด มืดครึ้ม และทีมงานเฮาเนาะ ผู้หนึงเนาะจานจ้อยปู้ ไหลมองไหลมองหกตัวนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะมาลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิได้หรือบ่อันนี้เป็นมองมองสามเนาะ มองสามมองสี่ ก็ได้ปลาซ้ำนี่แหละพี่น้อง หลายคนพี่น้องเอ้ย หลายคนก็เลย มันค่อยขึ้นเจ้าลงค่อยลงเจ้าขึ้นมันก็เลยบ่ได้ปานใดเนาะ เป็นช่วงมันเป็นช่วงประมาณช่วง แปดเก้าโมง เนาะ ปลาจะหลายอยู่ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วง จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ห้าโมงเนาะห้าโมงแลง ช่วงค่ำๆอันนี้ก็ประมาณหกโมงท่านผู้ชม แล้วปลามันจะเข้าฝั่ง ปลดปลา
ปลากันเนาะ ไปทางใต้คือสิได้หลายเขา
ทางใต้บ่
อ่ะ
ได้แท้
หลายทางใต้
ส่วนหลายปลาอยู่แถวใต้หมดปลาเป็นแบบนี้นะมองขาดซื่อๆนี่นะคันมองบ่ขาดโอ้
อืม
ยังหลายอยู่ ปลาเนาะ ติดจึงอยู่ บ่ติดบ่อยู่ ซื้อมองนี่มันไหลเอาเนาะ
มองนี่แหละคัก
มองแบบนี้นะมันไหลอ้าว ยังได้กินปลาใหญ่อีกแบบนี้
ปลาเนาะ
จัดโพ
ท่านผู้ชม
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือปลา
ครับพอได้อยู่ได้กิน
กับบ่าวเบิร์ดเนาะ บ่าวเบิร์ดกับทีมงานเฮานี่แหละเนาะ ค่ำๆค่อยค่ำลงอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอเคเนาะ
ค่ำๆนี่จักหน่อยนี่โอ้ปลาเนี่ยสิได้หลายกว่านี้ ปลามันจะเข้าฝั่งเลย ปลาพอดีเป็นตะปิ้งแล้วโอ้ได้ปลากดตัวนึงพี่น้อง
อืม วิวท้องฟ้าบ้านเฮาเนาะ สวยงาม หนึ่งนาที หนึ่งนาทีสองนาทีเลย โอเคแล้ว
มีคนลงมาแล้วกูเอาต่อ
เออจะให้เอาตัวนี้อ๋อจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งปลานะผู้ชม ปลาที่ ทีมงานไหลมอง โอ้ตะโห มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ปลามอง มองเป็ด แม่นบ่นี่ ปลาปดเป็ด ปลาบ่ใจได้นี่นะ ปลาปาก ปลาปากแล้วว่าเฮาละว่านี่
ปลาปากตายแล้วเนาะอันนี้มันเป็นปลาปากเป็นเด้อ
อ๋อมีน้ำแข็งปลากดก็มีนะโอ้ มีอยู่รับระดับสิบห้าโล ปลานี่ สุดยอดสุดยอด ปลาใหญ่เลย
ไปไปขึ้นไป
ขึ้นเทิงบ่
อยู่ครับอยู่เทิง
ไป
กูเมื่อยปวด
อันนี้ก็คือน้ำโขงบรรยากาศที่ทีมงานของเราลงไปไหลมอง
โอ้เฮงโอ้เฮงโอ้กูเลี้ยวเบิ่ง
เจอกันรอบต่อไปเด้อ
ไป ขึ้นเทิง ลองต่อไป
ไล่กันคือไล่จุดน้ำเค้ก
พนันกันนี่ รอบนี้มันมาในรอบนี้นะ
ปลาตัวเดียว
อ่ะ ว่าจะได้จานจ้อยเฮา
ปลาตัวเดียว
ตาเพิ่นได้แล้ว ไหลตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะตั้งแต่เฮาถ่ายทับอิฐพุ่นแหละ
ไหลแต่เวียงจันทน์ยันขมวน
ยันบ้านนาบอนเนาะเฮา ได้ปลาตัวเดียวพุ่นว่ะ
ได้แล้วได้แล้วเอาโอเค เอาพี่น้องหลังจากที่ทีมงานของเราได้ลงไป หาปลาขึ้นมาเนาะนี่ก็ถ้าเราก็ได้มาเฮ็ดเมนู
โอ้คือเลย
ลาบเหลวภาษาลาวภาษาพื้นบ้านเราเขาเอิ้นว่าลาบเหลวนะท่านผู้ชมก็ลาบปลาคือเก่านั่นแหละเนาะ
ลาบเดียว ป่ายังโต๊ะ
อันนี้ก็เป็นเมนูลาบเหลวนี่ลาบดิบเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือลาบดิบ อันนี้เราได้ไปคั่วให้เป็นลาบสุกสองอย่างเนาะเพราะว่าบางที่บางคนก็อาจสิ มักสุกมักดิบเนาะต่างกันไปอันนี้ก็คือน้ำต้มปลาที่ เราได้เฮ็ดลาบเหลวเนาะนี่ก็คือปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลาสดๆขึ้นมาจากน้ำโขงเลย นั่นก็คือเจียว ที่เราไว้กินกับเนาะโอ้มีผัก
เฮ็ดเลยมัน
พักอย่างมูหลายคนเลยมูเอา
แบบอาหาร บ้านเฮานี่แหละเนาะท่านผู้ชมมีครบสุดหมด เอา
ดูดูดู
บายดู
หมายเลยละ
เออ
แล้วเลย
คุยเลยนะเอาเอาแต่ละเทื่อละคนแม่เออโอ้เป็นยังไง
สุดยอดสุดยอด
น้องชายสุดยอดเลย
เอาสู้
เอา
ลาบแล้วเอาทางนี้ทางนี้
ลาบแล้วเอาปลามาเอ็ด
อ่า
ไงก็ถามอยู่สรุปลาบแล้วลาบปลา
อืม สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เป็นอะไร
ลาบแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เมนูพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านเฮา
ผมอำล่ำมาครับ
ตากล้องก็ยากคือเดียวได้พี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดเลย มากระถินก้านะ
พักเลยไหมคัก
อืม
มาเสียเขาเลย
อืมครบมา
มาเสียเขาเดี๋ยว เมื่อเอาคำคัก
เขือ เนี่ย สีแห้งอืมบ่คัก
เอาผักกระเดามาเออก็น่าเขียนบัตรคำคักนี่เลย
อืม เอามา บายคักเนาะ นี่ก็ทีมงานนะเฮาเนาะ มันก็อยากมืดๆนิดนึงท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่ามันเป็นกลางคืนเนาะแต่เฮาก็ได้ไปหาอยู่หากิน เอาบายเนาะ อืม
บ่
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยลาบแล้วลาบแล้ว อืม คัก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  เอาบ่าวจ้อยจากบ้านเนาะ
ขาลองกล้องมา เนี่ย
จากบ้านเนาะเอาลาบแล้ว
ได้ได้ได้
ชื่อที่กัน
บาดคักเลยนี่
ที่จ้ะ
นั่นน่ะ
อืม ตัวนี้แหละตัวคักนะพี่น้องเอ้ยคุยหลายๆคนว่านี่เนาะ
ดิบคักเนาะสูเนาะ ดิบแซ่บแบบนี้ว่ะ
อืม
ใช่
ใช่ป่ะฮะ ใช่ป่ะ
พอมัน
อืม
เขาก็ลองไป
พอเหนียวเฮีย
ย้อนบ้องมันไม่ได้กินแน่เลย
ครับเอา
ปรากฏปรากฏ
มันจะกด
อ่ะ ปันเข้าแล้วบักใหญ่
เห็นไหม
เอากล้องเลยก็ได้
อืม สุดยอดสุดยอด นี่ก็ทีมงานของเราเนาะ
ผู้ต้มน้ำลายบ่เหยอันพูดท่ายน้ำลายเหยแล้วบ่เหยแล้วเขา
ผู้ชายก็อยากเข้า ค่อยคุยไปเนาะ
เดี๋ยวไม่เลยดิบเนาะ
ຄັກໆໆໆ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านแท้ๆเลยเนาะก็คือพื้นฐานเลยเนี่ยเนาะ
หาเองกินเองใช่ไหม
บ่ได้ ไปหาซื้อทางใดเนาะมีแต่เฮาอยู่ใกล้น้ำคลองริมคลองเฮา
หาเองกินเองคิดเองนักเลงพอขนาดเลยเนาะ
หาเองกินเองเลยเนาะท่านผู้ชมมาเฮ็ดกินเองก็มีทีมงานอันนี้ก็คือทีมงานที่เฮาหมดก็พากันไปหาปูหาปลานำกันก็มาก็พากันเฮ็ดกินอ้าวเนาะมืดเนาะบ่อยากแจ้งบ่ได้
ขี่รถมาเอาอันขาตั้งกล้องเลยปะแป๊บเดียว
เฮาก็กินไปนำเลยเนาะก็ได้
มันก็ได้นั้นอยู่มึง
อืมนี่ท่านผู้ชม
มีฝรั่งมาเยี่ยมเยือนเนาะมื้อนี้กัน
สุดยอดเลย
Hello, I'm fine, thank you, thank you, and you?
กินแบบนี้
อ้าว
กินบ่ถึกวิธี
เป็นยังไง
เอากิน
กินนะ
เบียร์กินออกซองออกเลย
กินธรรมดาโลกประจำ
วิธีมานี่ต้อง
อืม
ครับครับครับ
เอาทีละคนเลยเอาทีละคนเลย
เออเอาไหมเอาไหม
เอาเรียงคิวทีละคนเลย
เออ
มีของใหม่มีของเก่าใช่ไหม
อืม
มาแล้วนะ
เอาออกไปแล้วนะ
คุยสไลด์เลยนะ
คือสไลด์เนาะ
อืม
นี่คือสไลด์งัดคอ
จำดิสยา
สุดยอดสุดยอดอันนั้นก็คือบ้าอ้วนเนาะ
มาเอาหลับชิ้นเพิ่มก็บอกมึงละ
นี่ก็ นี่ก็คือน้องทรายเนาะเบิร์ดเล็บซิงนั่นจ้อยสายเมา
อืม
อันนั้นก็คือน้องทรายอีกเนาะหำสายห้า
ฮะอะไรก็
อันนี้ฝรั่งดอง
ดอง
ดองมา
ท่านผู้ชมอาจจะบ่
เฮ็ดให้โลกมันจำมึงดู
กล้ากินแล้วเด้
น้องทราย
เอาให้ให้จ้อยก่อนแม่
เอาแม่นี่กล้องไปให้เลยเนี่ยเอาโลกแล้วเนาะ
เล่นมัน
ว่าสิวขึ้นนะ
กล้องมันให้โลกมันจำ
เดี๋ยวพี่น้อง
จะเดินเนาะพี่เนาะ
เป็นยังไงเป็นยังไงรสชาติ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยเนาะ
น่าจะน่าคือเก่าไปแล้ว
โอ้เหล้าขาวเหล้าขาวจากปอกแม่น่ะคุย
ลองยาลองยา
เอาเอาทางนี้
กินยาดองเอาไปคาของ
จักบาทดู
อืมเอาไปเห็นเล็บ
เอาไหมวะเอาโชว์กล้องจะคำมาแล้ว
อืม
เอาวะ
จักคำก็ยังคือเก่า
กินกันเลิกกันยัง
ยังแซ่บคือเก่า
ง่ายเลย
เอาคุยสไลด์นี่แม่
อุ้ยสไลด์บทเนี่ยไหนออมด้วย
เออเออคุยสไลด์
ว้าดว่ะ
คุยนะ
เออมีน้ำอีก
สุดยอดเลยแหละ
มือก่อน
อ่าตะ
ดูเบอร์แล้วโอ้
เอายังบ่คืนเลยจ้า
โลกจะบัวจาง
เอายังบ่คืนนักเลยเนี่ยวะ
เอาผมคือจะมี
สุดยอดเลยเอาจานจ้อย
เฮา
ง่ายไหม
กินข้าว
เฮาอันสิ
เอาให้ท่าน
กับข้าว
บ่อัน
ผู้ชม
เฮาสิบ่ปฏิเสธเลยมันสิบ่คือเลย
กินจักบาทนู่นน่ะกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักบาทนู่น
ใส่ ใส่ผักมา
อ๋อเพิ่นกำลังห่อผักหาผักอยู่เนาะท่านผู้ชม
อ่ากินลากับข้าวเลย
รู้สึกว่าขาดอย่างสักอย่าง
ขาดใจ
มะเขือมะเขือ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
เตรียมกลับมาตามหลังก่อน
ลาบแล้วลาบแล้วคักสุด
เอา ผักนี้
เอาไปบัก
มือกล้องก็บ่อยากว่าละซิมก่อนเด้อ
อิ่มละคำน้อยอ่ะ
กินก่อนแล้วแล้วสิกินตามหลังเออบ่าวจ้อยเฮ็ดแล้วเนาะท่านผู้ชม
โอ้เดี๋ยว
หันแต่ลังกลับ
อืม
ข้าก็แต่ลัง
มึง
สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่น้อง หมักเขือตามด้วยมะเขือ
ครับตัวนี้เข้าไปอีกพี่น้อง
บ่เห็นเนาะ
เอ้ยมันบ่คือได้
มับก็ให้
เอาบ่าวเบิร์ดจัดการเนาะ
เอาเบิ่งแม่
มาคอค่อยบ่เลย
ไอ้ตุ๊ก
ยังมีค่อยบ่เลย
กำลังไปได้ดี
นี่แหละ บ่เรายังคาปากอยู่เราสิบ่ไหวแล้ว
เอาครับ
ฮะ
ประมาณนี้นะเอากัน คุยมาจากบ้านนึงแล้ว
เจอขาวๆมับก็ให้
คุยเข้ามาเนี่ย
มิ่งกระแตหูเลยพี่น้อง
อ่ะเข้าป่าแล้ว
อืมเป็นจังไดบ่าวเบิร์ด
เป็นเท้าพ้อง นี่เหรอ
ต้องมาเนี่ยคือเก่าเลยน้อง
เหมือนยาสู้กำลังเลย
คัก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 อันนี้ก็คือทีมงานของเราเนาะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของพวกเราเนาะเอ่อเพื่อให้ทีมงานของพวกเรานี่มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ
มักแท้อย่างนี้ฮะ
มับก็ให้
ถ้าถ้าถ้ามามักอยากมักอยู่อย่างนี้ฮะ
เออ ถ้าใครยังบ่ทันติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวก
อยู่ยะเราแล้ว
โอ้ยเอาก็เราไหน
เรา เอามาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน
เย็นๆหมดเสนอให้พูด
เอาท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวตุ๊กก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องวิถีลาวของพวกเรา ทาง ช่อง YouTube เนาะท่านผู้ชม ถ้าว่าใครยังบ่ทันกดติดตามก็เข้าไปกดติดตามช่องวิถีลาวของพวกเราได้เลยเนาะเพื่อและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา พวกเราจะมีคลิปลงไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้มันถือโควิดพวกเราก็บ่ได้ไปบ่ได้มาไสก็สิอยู่บ้านเฮ็ดคลิปตามวิถีชีวิตแบบบ้านๆหรือว่าพื้นบ้านให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่เป็นประจำนะท่านผู้ชม
กันจัง
เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเอาสบายดีเอา ลาเพิ่นแน่ลาท่านผู้ชมแน่
ขอลาไปก่อนเด้อ